ถ้าใครกำลังจะไปเที่ยวทะเลในตอนนี้นะคะ บางแสนคือน้ำใสมาก แต่ที่ใสกว่าทะเลบางแสนก็คือทะเลบางพระค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปร้านอาหารที่เราชอบมามากคืออาหารเขาอร่อยแล้วก็บรรยากาศดี
แต่ ค่ะ คือ
ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวแถวนี้นะ
ดี
เลยบางแสนไปนิดนึงที่บางพระกด save คลิปนี้ไว้ก่อนเลยร้านนี้อยู่ริมทะเลวิวดีมาก
ร้าน
ถ้าพี่จองกับคันเลนมาเห็นนั้นต้องพูดแบบนี้แน่ๆ
ใจฟูอันนี้ใจฟู
เดินเข้ามาก็เจอพนักงานต้อนรับตัวน้อยส่วนของเมนูนะคะ
ใน
สามารถสแกนดูเอาได้เลยระหว่างรออาหารนะคะ
ระหว่าง
เรากับพี่ๆก็ขอเดินมาถ่ายรูปซะหน่อยน้ำมาด้วยเอามาถือแบบเก๋ๆเป็น
สั่ง
prop ซึ่งเมนูอาหารของที่ร้านนี้นะคะ
ซึ่ง
เขาจะเป็นพวกอาหารไทยอะทุกคนที่เราสั่งมานะคะ
ที่เรา
จานนี้จะเป็นสตอผัดกะปิกุ้งเขาผัดมาได้รสชาติกำลังดีอะมีความจัดจ้านหอมกะปิเนื้อปูผัดพริกเหลืองปูมาเป็นก้อนๆเลยทุกคน
คือ ปี เหลือง
มากี่ครั้งก็ต้องสั่งทุกครั้งชอบมากสามเหม็นที่ไม่รู้ว่าเหม็นยังไงเพราะว่าตอนมาเสิร์ฟหอมฉุยเลยจะมีผักเป็นสตอชะอมแล้วก็กระเทียมดองนะคะผัดมาพร้อมกับวุ้นเส้นไข่แล้วก็กุ้งตัวโตๆเพิ่งเคยสั่งมาลองกินกุ้งสับคั่วพริกเกลือรสชาติเขาจะมีความนัวๆหอมกระเทียมหอมพริกไทยแล้วก็หอมคือตอนนี้คิดถึงยำแบบนี้มากยำที่น้ำใสๆหอมมะนาวชื่อว่ายำทีดีก็จะมีเส้นแก้วกุ้งหมึกไส้กรอกเกี๊ยวปลาแล้วก็หมูสับยำอันนี้เขาจะไม่ได้ใส่ปลาร้านะแกงส้มชะอมกุ้งดิให้หม้อมันเต็มๆไข่ชะอมกับกุ้งเลย
มัน ผัด ก็ ผัด อันนี้ รส พริก เป็น ชื่อ เขาก็ ยำแกง ดูดิ
มันเป็นแกงส้มที่ถูกต้องอ่ะเพราะว่าน้ำข้นมากรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานไปลายๆกลมกล่อมปลากระพงสามรสร้านนี้คือทำมาเป็นชิ้นๆให้แล้วอ่ะน้ำราดเขาดีมากไม่หวานที่ชอบกินออส่วนนะเจอของร้านนี้ไปต้องกรี๊ดหอยดีแป้งมีความหนึบหนับใครจะสั่งข้าวสวยมากินก็ช่างนะคะ
รส ปลา และ ใครที่ หอย ใคร
แต่เราจะกินข้าวผัดกากหมูคือร้านเนี้ยกับข้าวเขาจะมีความรสจัดคนไทยแบบเราชอบแน่นอนข้าวเสร็จนะคะก็ต้องต่อของหวานซิเป็นบิงซูก็จะแยกท็อปปิ้งมาให้เราแบบนี้
คือ คน กิน จะเป็น เขา
มีทั้งผลไม้แล้วก็บราวนี่เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสช็อกโกแลตส่วนอันนี้คือสตรอเบอรี่
ส่วน
choco honey toast ใครที่กำลังวางแผนจะมาเที่ยวกับครอบครัวนะคะ
ใคร
เราแนะนำร้านนี้เลยยิ่งบ้านไหนมีเด็กๆนะยิ่งเลิศเพราะว่าลงเล่นน้ำทะเลได้ด้วยฝากกดติดตามกดไลค์กด
ยิง ไป
save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามกันมาเลยค่ะ